สวัสดีค่ะ ก็ฟ้าได้ถ่ายทอดสดเป็นการแจ้งเรื่องการปิดช่องไปแล้วนะคะ ก็วันนี้เพิ่งนึกขึ้นมาได้นะคะว่าจะต้องปิดช่อง เพราะว่า ยังไงอะก็คือว่า คืออีเมลนะคะมันเป็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็ฟ้าก็มาทำเป็นช่องของตัวเองไงตอนนั้นคือเล่นๆ แล้วพอมันเริ่ม เยอะๆขึ้นไงก็ จะ เปลี่ยนช่องไปแล้วนะคะ ก็ชื่อเหมือนเดิมเลย fahry ri for แต่ว่า ยังไงอะก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ตั้งช่องใหม่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องใหม่ด้วย เดี๋ยวฟ้าจะแชร์ลงเฟซลงไลน์ลงแฟนเพจเลย Fahry Channel Fahry Channel เนี่ยคือเป็น Channel ที่ควบคุมทั้งหมด Channel ของฟ้ามีหลาย Channel มากนะคะ ก็จะลงอะไรใหม่ๆตลอดเนาะก็แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ฟ้าจะปิดช่องไปคลิปก็ยังอยู่นะคะ อย่าลืมไปดูคลิปด้วยนะ อย่าลืมย้อนไปดูหรือว่าฟ้าไม่ได้ลบหรอกค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแต่ก็เสียดายนะ เสียดายที่มันตั้งพันกว่าแล้วก็คนติดตามตั้ง30แล้วด้วย <sighs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ